ในโลกปัจจุบันของเรานั้นเต็มไปด้วยเกมมากมายหลากหลายชนิด แล้วแต่เราจะเลือกเสพเลือกเล่นกัน แต่มีอยู่เกมเกมหนึ่งที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก มันก็คือ Agar-TH Agar-TH เป็นเกมสุดยอดแห่งความมันแห่งยุคจนทำให้เมืองเอกาซิตี้ก่อตั้งขึ้น เป็นเมืองแห่งยอดนักล่าเม็ดเซลล์ไวรัสบนเกม Agar-TH ภายในเมืองนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ไหนคุณก็จะเจอแต่ร้าน Agar-TH Station ทั่วทั้งเมือง และเมืองนี้ก็เต็มไปด้วยเหล่าเกมเมอร์จำนวนมากมายตามร้านที่จะมาปะทะกันในเกมไม่เว้นแต่ละวันต่อวัน ไม่ว่าจะเป็น solo player ที่จะออกล่าเหยื่อเดินสายไปตามร้านต่างๆในเมืองเพื่อจะเก็บเลเวล และยังมีอีกอย่างในเมืองนี้ที่ทุกคนจะต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เพื่อจะช่วยกันต่อสู้ไปในเกมอย่างน่าเกรงขามนั่นก็คือ gamer gang กลุ่มแก๊งที่สร้างขึ้นในเกมเพื่อช่วยกันไต่เต้าอันดับ ranking อีกทั้งในเมืองนั้นยังมีกลุ่มแก๊งที่เรียกได้ว่าเป็นมหาอิทธิพลของเมืองนี้นั่นก็คือ Master Gang เป็นผู้เล่นชั้นสูงระดับเทพที่มารวมตัวกันในแก๊งเดียวเลยทำให้เกิด Master Gang ในโลกของ Agar-TH ขึ้น ในโลกของ Agar-TH ไม่มีใครไม่รู้จักเหล่า Master Gang ที่น่าเกรงขามและต่อกรด้วยยากทำให้ Master Gang ต่างๆมีอิทธิพลในเมืองเป็นอย่างมาก ร้านเกม Agar-TH Station บางร้านกลายเป็นฐานพักพิงของ Master Gang ไปเลยก็ว่าได้ และในที่สุด การแข่งขันเกม Agar-TH ที่ไม่เคยมีมาก่อนของยุคนี้ก็ได้เกิดขึ้นเพื่อจะตามหาผู้เล่นสุดยอดของเหล่าบรรดาเทพเกมนั้นก็คือ Agar God Player ชื่อเรียกตำแหน่งของผู้เล่นอันดับหนึ่งของยุคนี้เลยทำให้เกิดการแข่งขัน Agar-TH World Championship ที่เป็นที่น่าจับตามองของทุกคนบนโลกนี้ก็ได้เกิดขึ้น
ไอริสโอ้ย
ว่าไงนะคะคุณตา
ไปปลุกพี่ชายเองมากินข้าวและให้มาเฝ้าบ้านด้วยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปปลุกพี่สแน็คก่อนนะ พี่สแน็ค ตื่นได้แล้วนะคะ มันเช้าแล้ว เช้านี้หนูกับตาจะออกไปซื้อของข้างนอก พี่ตื่นแล้วไปกินข้าวและเฝ้าบ้านด้วยนะ
กระดอนตื่นยัง
โอ้โหว่าไงเฮ้ฉันมาแล้วนะ
เดี๋ยววันเนี้ยเราจะไปเล่นเอก้ากันแต่เช้าเลยนะเพราะว่าอยากเจอพวกโหดอะเห็นว่ามาวอลแคนกันเยอะนะวันเนี้ย
โอ้ได้ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
เออว่าไงนะ
หวัดดีเซน เดี๋ยววันเนี้ยฉันจะออกไปเล่นแต่เช้านะนายชอบไปสายยังไงก็ตามมาให้ไวแล้วกันพวกฉันจะเล่นรอ เฮ้ยวอเตอร์
ไงสปาร์ต้า
ถ้านายทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วรีบตามไปที่ร้านเลยนะ
ได้เพื่อน
เพราะวันเนี้ยท่าทางจะสนุกเพราะพวกโหดมาเยอะ
โอเค
พวกฉันจะไปเล่นรอที่ร้านเคนะ โยบูโน่
อ้าวไงสปาร์ต้า ฉันกำลังจะไปที่ร้านพอดีนะ
ออกมาพอดีเลยงั้นเราก็ไปเล่นพร้อมกันเลย
ต้องจัดเต็มแล้วสินะวันนี้น่ะ
งั้นไปกันเลยปะ
อ้าว มากันพอดีเลย ฉันว่าจะไปชวนพวกนายอยู่พอดี
งั้นเรารีบไปกันเถอะ
เดี๋ยวชวนสแน็คไปด้วยวันนี้ขาดสแน็คไม่ได้ สงสัยจะไปอยู่บ้านตาสแน็คเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปเจอว่าโหดกันนะ ได้เดี๋ยวฉันจะตามไปทีหลังนะ งั้นพวกฉันจะไปรอที่ร้านนะ โอเคโอเคตากับน้องสาวฉันกลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวตามไปนะตากับน้องสาวนายมาแล้วตามไปนะได้
สวัสดีตอนเช้าครับลุง
มากันแล้วเหรอ
สวัสดีครับลุง วันนี้เหมือนเดิมนะครับ
ทำไมวันนี้มากันแค่นี้ล่ะ
มากัน7 คน อีก3 คนเดี๋ยวตามมาครับ
งั้นก็ไปเลือกเครื่องเล่นกันเลย
ขอบคุณครับลุง
เฮ้ยพวกนายมาตรงนี้เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวฉันจะขอตีคู่กับสปาร์ต้านะ ช่วงแรก ส่วนพวกนายก็เล่นกันตามสบายเลยนะ
ได้เลย เล่นรอระหว่างพวกสแน็คมาแล้วกันนะ ฉันก็เริ่มคันมือแล้วว่ะ เครื่องใครเครื่องมันนะ
งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ฉันจองเครื่องเดิมนะ
ส่วนฉันเครื่อง7เหมือนเดิมนะ พร้อมแล้วลุยเลย
เอาเสียบ
รีบฟาร์มกันเลยพวกเรา ตอนนี้ที่หนึ่งคือ BFF สปาร์ต้าเดี๋ยวฉันไปหานะ ฉันมาแล้วเพื่อน เจ๋งมากเพื่อน จะลองดีหรือไง
ไม่พลาดอยู่แล้ว
ท็อปมาทักทายน่ะ ซีโร่ไม่เคยปล่อยให้ใครหนีไปได้
จะหนีไปไหนพวก
อย่าโกรธพวกฉันเลยนะ ท็อปมาผิดที่ซะแล้ว
เหยื่อมาแล้ว
อ้าว เฮ้ย ชิบหายสิงี้
งานเข้าแล้วว่ะ
มันปิดทางออกไว้หมดเลย
บูโน่รีบพาออกซ้ายเลย
ฉันพยายามอยู่สปาร์ตา
ไม่นะ
มันจบแล้ว ฉันหัวร้อนแล้วว่ะ
จนมุมจนได้
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
โดนพวก BFF เก็บหมดแน่เลยพวกนายเนี่ย
แกนอนนายเห็นพี่เขาข้างหลังเราไหม
ฉันว่าเครื่องเขาค้างนะแล้วเขาก็ยืนรอจนอาจจะหลับในไปแล้วก็ได้
พอกันก่อนตอนนี้ อีกนิดเดียวแล้วแท้ๆไม่น่าหนีเข้าหนามเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเราพวกสแน็คมาจัดการว่ะ
เข้าใจแล้ว
พวก BFF รับมือยาก ต้องรอสแน็คเท่านั้นว่ะเพื่อน ไม่เป็นไร รอบหน้าค่อยเอาใหม่